สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ครัวคุณย่าพาชิมค่ะ วันนี้คุณย่าก็จะชวนมาทำยัดไส้หมูสับค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ เอาไส้ออกนะคะ แล้วคว่ำไว้สะเด็ดน้ำค่ะ ตามด้วยหอมแดงนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเลยค่ะ ที่ร้อน คนนะคะ ตามด้วยเหล้าขาวเลยค่ะ ใส่ไปได้ค่ะ 1 ช้อนค่ะ 1 ช้อน แล้วเราก็โรยผักชีลงไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะใช้เวลาในการตุ๋นสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ มะระตุ๋นหมูก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมทานแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ เราก็โรยด้วยผักชีค่ะ นี่เลยค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมทานแล้วนะคะ เทคนิคนะคะที่ทำให้น้ำของต้มซุปของเรานะคะ ใสอย่างนี้นะคะ ก็ต้องใช้ไฟอ่อนในการตุ๋นค่ะ เสร็จแล้วเทคนิคอีกอันนึงที่ให้อะค่ะ ก็คือต้องใส่เหล้าขาวลงไปนิดหน่อยนะคะ รับรองความอร่อยของน้ำเลยละค่ะ เอาไปทำเลยค่ะ อร่อย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ